ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้มาที่ศาลหลักกิโล ตาจันตาเซยายมี หลักกิโลให้โชค วันนี้ มาตามตัวเลขกับตายาหรืออาจารย์ยาแห่งหลักกิโล ตามมาเลยครับ ไปพบกับตายากัน
อืม
สวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ตายาหรืออาจารย์ยาแห่งหลักกิโลเนาะ
ครับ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 
มาขอแนวทางกับอาจารย์ยาได้ตัวไหนเนาะ
ครับ
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันร้อยหกสิบเจ็ดเนี้ยตายาได้ตัวไหน ขอแนวทางขอตัวเลขฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับงวดที่ถึงนี้ผมปล่อย ปล่อยนานแล้วครับ ปล่อยนานแล้ว แต่ร้อยซับกำลังมาครับ
ครับ
ครับร้อยซับกำลังมาติดตามของตายา
เพื่อนนำไปฝาก
ครับเพื่อนำไปฝากเอฟ
แฟนๆเอฟ ซี เนาะ
ซี ทุกท่าน
ว่าตัวยาตายาจะได้อาจารย์ยาแห่งหลักกิโลแต่อาจารย์ตาเซยายมีจะให้แนวทางให้ตัวไหนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ แต่ผมให้ให้นานแล้วครับตั้งแต่หวยออกหวยออกผมปล่อยไปเลย
ครับ
ห้านาทีผมปล่อยเลยวันนั้น
อืม
ปล่อยให้ทุกช่อง ทุกช่องที่อยู่นี่นะครับ ไม่ใช่อยู่ทางอื่นทุกทางอื่นปล่อยปล่อยให้ไม่ได้
อืม
ครับปล่อยให้ช่องอยู่ทางนี้ทางหลักกิโล ที่มาอยู่ทำรายการอยู่หลักกิโล ผมก็ปล่อยให้ตั้งแต่หวยออก
ครับ
ครับ ผมก็ปล่อยไปห้านาทีปั๊บผมปล่อยเลย
อืม
ปล่อยแปดไปเลย
เดี๋ยว
วิ่งแปดไปเลย
วิ่งแปดเนาะ
ครับ วิ่งแปดเลยครับ
ครับ
ผมว่าจะให้วิ่งเร็วๆเดี๋ยวก็ว่าเอาของเขาวิ่ง
เดี๋ยวเขาว่าก๊อปเขาเนาะ
ก็ไม่ทัน ครับไม่ทันนอตตี้อีก
อืม
เพราะว่าพวกทางนี้กว่าจะตัด
<laughs>
YouTube ได้ก็ไม่ทันก็ปล่อยสดเนาะ
อืม
ก็ไลฟ์สดเลยก็ไม่ทัน แบบนั้น แต่ยังไงก็ขอโทษด้วยที่ว่าปล่อยถูกกันนะครับ ไม่ว่าจานไหนจานไหนครับ
ตัวเลขเหมือนกันเนาะ
เลขเหมือนกันครับ
เลขเหมือนกันไม่ก๊อปใครเลขเราเอง
ครับ ครับเลขของผมเอง ของเกว่าของเกเลยนะครับ เพราะวิ่งถูกกัน ไม่ว่ากันยังไงก็ขอโทษ ขออภัย ซึ่งกันและกัน
ครับ
ครับ นี่ผมปล่อยแปดไป
ครับวิ่งแปด
ครับแต่ทุกช่องผมปล่อยไปเหมือนกันแหละ
อืม อืม
ครับแต่ผมยังไม่ปล่อยตัวเน้น
ครับอันนี้มีตัวเน้นด้วย
ได้ได้ได้ตัวเน้นแล้ว
อ่า จับคู่ให้
เพชรพารวยปล่อยไปแล้วให้ตัวเน้นไปแล้ว
อืม อืม
ครับ
เน้นเน้น
จับคู่ให้ด้วย
ครับจับไป
อืม
จับให้
ครับ
ครับ เท่าเดิม หกเท่าเดิมแหละหกคู่เท่าเดิม
ครับ
ครับ วิ่งแปด ซื้ออะไรก็ให้มีแปด
อืม
ครับยังไงก็ให้มีแปด
ครับ
งวดนี้ เพราะผมวิ่งแปด ซื้อแบบไหนก็ให้มีแปด
แปด หน่วยก็ได้แปดสิบก็ได้เนาะ
อ่า
แปดหน้าแปดหลัง
แปดหน้าแปดหลังก็ให้มีแปด
อืม
งวดนี้
เป็นเลขแปดนี่เป็นเลขฝันหรือเป็นเลขชอบจ้ะเป็นเลขฝันหรือเลขชอบ
เลขมันไม่รู้มันมาแบบไหนไม่รู้ ก็ชอบเองเลย มัน
อืม
มองเข้าตา มันมองผ่านตามันเหมือนเลขแปดเลย
เหมือนกับมีอะไรมาดลใจให้ชอบแปดบอก
อ่า อ่า มีโดนใจชอบแปด เหมือนงวดผ่านมาก็งวดที่ผ่านมาก็ให้ อะไร ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าหรือห้าเก้าเจ็ดนั่นนี่แหละ
อืม
นั่นแหละผมว่าชอบเก้า ก็มา
เหมือนกับมีของดลจิตดลใจให้ชอบเนาะค่ะเนาะ
ครับ ก็นั่นแหละ ชอบ
อืม
วันนี้ชอบแปด
อันนี้ชอบแปด
ครับ
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะ
ครับ
ครับ อาจารย์ยาตายาแห่งหลักกิโลตาจันตาเซยายมีเนาะ ไหน
ถ้า เอฟ ซี ซื้อก็ขอให้มีแปดนะครับ
อืม
ขอให้มีแปดท้ายแปดหน้า
แปดหน้าแปด
ครับ
หลังก็ได้เนาะ
ครับ เป็นแนวทาง
ครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ครับ รัฐบาลไทยเป็นแนวทาง
อืม
ให้ เอฟ ซี
เพื่อ เอฟ ซี เป็นแนวทางให้ เอฟซี
ครับ
เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับ
งวดวันที่หนึ่งสองพันร้อยหกสิบเจ็ด
แต่ ดูดู ดูดูแล้ว มันต้องอยู่ในหลักกิโลอีกเลย
ครับ
คู่หนึ่ง
ครับ
ดีไม่ดีเข้าสองไม่รู้แหละ
อืม
ต้องอยู่
เพราะงวดที่แล้วก็หลักกิโลเข้า
ครับหลักกิโล
สองข้างเลยเนาะ
ครับสองข้างนี้เจ็ดเก้าทางนู้นสิบหก
อืมสิบหก
สองข้าง
สิบหกมันเป็นวันครูเลยไปออกหนึ่งหก
ครับ
หกหนึ่งละ
ครับ
อืม
นั่นแหละ นี่ ทุกข้างดีไม่ดีครับดีไม่ดีค่อยดูของตายาครับจะมีเลขอะไรบ้าง
อืม
เดี๋ยวผมจะให้ดูครับให้
ก็
เอฟ ซีทุกท่านดูนะครับ
อืม นี่นี่
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับดู
หนึ่งกันยาโอ้หนึ่งกุมภาสองพันร้อยหกสิบเจ็ดตายายเนาะ
หนึ่ง ครับหนึ่ง กุมภาพันธ์
วิ่งแปด
วิ่งแปด
จับคู่ให้คือ หนึ่งแปดห้า แปดแปดสามเนาะ
ครับ
แล้วก็สองตัวตัดสองตัวให้เขาแปดสองแปดศูนย์ แปดสี่แปดหกแปดเก้า อันอันที่วงกลมไว้มันหมายความว่ายังไงครับ
ครับ นี่ครับนี่
อืม
ที่ที่ผมชอบครับที่ผมชอบ
อ๋อ
ครับ
ที่วงกลมให้คือ
ชอบ ครับ
อาจารย์ยาชอบเนาะ
ครับ อันนี้ก็ ชอบเหมือนกันแต่
แต่ลองลองนิดนึงอืม
แต่รองไว้ครับ ไว้
แต่ก็อย่าตัดทิ้งตัวแปดเก้าแปดหกเนาะ
แต่ ครับถ้าตัวเหลือก็อย่าตัดทิ้งก็ครับ
เพราะว่า
ก็อยู่กับอันนั้น
แปด หกกับแปดเก้ามันเท่ากับตัวเดียวกันเนาะ
ครับ ครับตัวเดียวกัน
อืม
เลขอยู่ตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน เอฟ ซี เห็นแล้ว เอฟซี
อะไร
ก็หาซื้อไว้เลย
อะไรก็ให้มีแปด
ขอให้มีแปดถ้าชอบเหมือนกับตายาชอบก็หาซื้อไว้เดี๋ยวหาไม่ได้นะ
ทุกวันนี้แปดแปดจะหมดแล้ว
เดี๋ยว ครับ
ครับในแผงอยู่นี่แปดจะหมดแล้วบาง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 แผงหมดแล้วแปด
อืม
แปดศูนย์ก็หมดแปดหนึ่งก็หมดจนถึงแปดเก้า
ขนาด
หมดแล้ว
ลอตเตอรี่เพิ่งมาเนาะ
ครับ
แผงบางแผงหมดแล้วนะแปด
ครับยังเหลือยังเหลือแผงนี้ครับนี่ยังเหลืออยู่
อืม
ไอ้ที่ยังไม่ได้มาหาซื้ออยู่หลักกิโลครับแปด
อืม มา
หลักแปดยังอยู่แปดศูนย์ยังอยู่ แปดสามก็ยังอยู่แปดสี่ยังอยู่ครับหลักกิโล
อืม
มาเร็วๆเดี๋ยวเขาเอาก่อน
มาช้าเดี๋ยวหมดเนาะ
<laughs> เดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่ได้
อืม
สอง วงกลมนี่ตัวชอบเนาะค่ะแปดสอง
ครับตัวชอบแปดสอง
ตัวชอบวงกลม
ครับ
ตัวชอบแต่อันนั้นคือลองมาแปดศูนย์กับแปดสี่
ครับ
แปดเก้ากับแปดหกคือมันเลขตัวเดียวกันถ้าซื้อแปดหกแล้วต้องซื้อแปดเก้าไม่ต้องทิ้งอยู่แล้วเนาะ
งวดนี้น้องน้องเอฟเอฟได้สิบแปด
อืม อ่า
ครับตัวเดียวหนึ่ง
หนึ่งแปด
อ่า
แปดตัวเดียว
เลขน้องแอฟแอฟหนึ่งแปดเด้อค่ะ
ครับ งวดที่ผ่านมาหลุด
ค่ะ วันที่ผ่านมา
ให้เก้าให้เก้าห้าออกเก้าเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้า
น้องให้เก้าห้าออก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านะคะเนาะ
ออก ออกเจ็ดเก้า
วันนี้น้องให้หนึ่งแปด
หนึ่งแปด ให้ตัวเดียว
อืม
สิบแปด อยู่ในหลักกิโลและอยู่ในศาล สิบแปด
ถ้า บางทีก็ สิบแปดก็มาเลขที่ศาลเนาะ
ครับ
หลักกิโลฝั่งตรงนี้ก็สิบแปดด้วยอ่า
สิบแปด ครับ
กระจัดเด้อค่ะชอบกระจัดเด้อ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นแค่แนวทาง
เอฟซีเห็นเอฟ ซี ชอบก็ ซื้อเลยเด้อเดี๋ยวหาซื้อไม่ได้เด้ อืม
อยู่นี่นะครับเนี่ย
อืมนี่หลักกิโลฝั่งนี้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วออกฝั่งนู้นอืม
บางทีก็ลงมานี่เลย อยู่ตรงนี้แหละ ถ้ามีแปดแปดอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
บางทีก็สิบแปดบางทีแปดสองสองแปด นี่แหละ หมดนี้
เลขที่ศาลก็หนึ่งแปดด้วย
หนึ่งแปด
ครับ งั้นคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะอาจารย์ยาตายาแห่งหลักกิโลครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับ
หากชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้อยทรัพย์นำโชคในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ขอให้ตาจันตาเซยายมีดลบันดาลให้โชคดีมีเงินมีทองใช้ตลอดไปตลอดปีสาธุ สาธุสาธุสวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน ขอบคุณครับ